ผืนป่าขนาดใหญ่ที่มีต้นกล้านานาพันธุ์ปลูกเรียงรายอยู่นี่ก็คือ พื้นที่ปลูกป่าในโครงการ เพาะกล้าฟื้นป่าสร้างชีวิต ของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท โดยป่าแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูเขาแก้ว ป่าดงปากชม ป่าโคกผาดำ ป่าโคกหนองข่า และป่าภูบ่อบิด ตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย และนับเป็นพื้นป่าแรกที่ทาง GPSC Kick Off โครงการอย่างเป็นทางการ เพื่อร่วมฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ และเพิ่มสัดส่วนพื้นที่สีเขียวในประเทศไทย สอดรับกับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของบริษัท ควบคู่ไปกับการดูแลและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้ภายในปี สองพันหกร้อยสาม การปลูกป่าทดแทนเป็นหนึ่งในสี่ของกลยุทธ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของ GPSC ที่จะบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยสาม โดยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก GPSC ได้ลงนามความร่วมมือกับกลุ่มปตท.และหน่วยงานภาครัฐในโครงการปลูกป่า สอง ล้านไร่กลุ่มปตท. GPSC จึงได้เริ่มโครงการเพาะกล้าฟื้นป่าสร้างชีวิต โดยตั้งเป้าเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการปลูกและฟื้นฟูสภาพป่าให้ครบ หนึ่งหมื่น ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และจะบำรุงรักษาป่าต่อเนื่อง รวมไม่น้อยกว่า สิบ ปี โดยในปีแรกนี้ได้นำร่องปลูกป่าจำนวน สองร้อยสามสิบ ไร่ มีต้นไม้ที่ปลูกไปมากกว่า สี่หมื่นหกพัน ต้น อาทิ สัก พยูง แดง มะค่าโมง รวมถึงไผ่โดยเฉพาะไม้ตระกูลโมงยาง ซึ่งได้รับการอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้ใช้พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ GPSC จะเดินหน้าปลูกป่าทดแทนภายใต้โครงการ เพาะกล้าฟื้นป่าสร้างชีวิต ปีละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เพื่อที่จะสามารถนำไปสู่การแบ่งปันคาร์บอนเครดิต ในการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานประเทศไทย หรือ ที วี โดยใช้งบประมาณรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท และคาดว่าจะสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า การปลูกป่าเป็นเป้าหมายหลักของทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ป่าและบำรุงรักษาป่าใหม่ ฟื้นฟูป่าเดิมที่เคยปลูกไป ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมาย CarbonNeutrality และ NetZero และสร้างประโยชน์ให้กับทั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนให้มีอาชีพมั่นคงและยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life